เมื่อตอนบ่ายหลังจากที่สวดปฏิโมกข์เสร็จนะก็ได้ พูดคุยกับหมู่สงฆ์ แล้วก็มีตอนหนึ่งก็ได้พูดถึงพระรูปหนึ่ง พระรูปนี้เนี่ย เอ่ยชื่อสักหน่อยก็คือพระสมหมาย เป็นผู้ที่ ชักนำให้ พระอาจารย์สุเมโธ ได้มา พบกับหลวงพ่อชา พระอาจารย์สุเมโธนี่เป็นพระฝรั่งชาวอเมริกัน ตอนนี้ก็80แล้วล่ะนะอายุใกล้ๆกับหลวงพ่อคำเขียน แต่เรื่องเนี้ย ตอนที่ อาจารย์สุเมโธพบกับพระสมหมายนี่ก็50ปีมาแล้วนะ ตอนนั้นยังเป็นสามเณรอยู่นะสามเณรสุเมโธ กำลังแสวงหาครูบาอาจารย์ อายุ30แล้วนะสนใจพุทธศาสนา มาเมืองไทยเพื่อ มา ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแต่ก็ยังไม่ได้ครูบาอาจารย์ที่ดี ก็เลยแค่บวชเณรนะ ตอนหลังก็ไปพบกับพระสมหมายที่เมืองลาวนะ ระหว่างที่ไป ต่อวีซ่าเข้าเมืองไทย แล้วพระสมหมายนี่ก็พูดถึงหลวงพ่อชา สามเณรสุเมโธฟังแล้วก็ ประทับใจนะ ตอนหลังเมื่อบวชพระแล้วเนี่ยนะ พระสมหมายนี่ก็พา พระสุเมโธเนี่ยมาพบกับหลวงพ่อชา แล้วก็ตอนหลังก็ ปฏิบัตินะอย่างจริงจัง เป็นพระฝรั่งรูปแรกนะของสำนัก หนองป่าพง ซึ่งตอนหลังก็มีพระฝรั่งตามมาอีกมากมายนะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นร้อยแล้วนะอาจจะเรียกว่าหลายร้อย เริ่มต้นที่อาจารย์สุเมโธนี่แหละ อันนี้ที่เกี่ยวข้องกับพระสมหมายตรงที่ว่า พอบวชไป ท่านก็รู้สึก มีเรื่องรำคาญใจนะเพราะว่าพระสมหมายนี่เป็นคนที่ เคร่งครัดในวินัยมากยึดติดในวินัย มากเกินไปจนกระทั่งเป็นคนจู้จี้ขี้บ่น เพ่งโทษคนนั้นคนนี้ แล้วก็ภายหลังเนี่ย ก็สึกหาลาเพศไปนะไม่ทราบด้วยเหตุผลอะไร เป็นฆราวาสไม่กี่ปีก็ ปรากฏว่า กลายเป็นขี้เหล้าเป็นคนขี้เหล้า นะจากพระที่เคร่งครัดในวินัยนะ กระดิกกระเดี้ยใครกระดิกกระเดี้ยนิดหน่อยก็ไม่ได้นะก็กลายเป็น ขี้เหล้านะแม้แต่ศีลห้ายังไม่ครบเลย เมื่ออาจารย์สุเมโธทราบข่าวก็รู้สึกรังเกียจ แล้วก็รู้สึกอับอายนะถ้าจะไปบอกว่าเนี่ย เป็นเพราะ ขี้เหล้าคนนี้นะที่เคยเป็นพระเนี่ย พาให้ท่านเนี่ยมารู้จักกับหลวงพ่อชา หลวงพ่อชาเนี่ย เมื่อรู้ว่า อาจารย์สุเมโธ ซึ่งตอนนี้เป็นพระหนุ่มนะพระสุเมโธเนี่ย รังเกียจนะ ทิดสมหมาย ก็เลยเรียกมาตักเตือนนะว่า ทีหลังเนี่ย ให้เรียกว่าอาจารย์สมหมายนะ เพราะว่าเขามีบุญคุณกับท่าน เขาเป็นคนพาท่านมา ให้มารู้จักหลวงพ่อ ถ้าไม่มีพระสมหมายนะ ก็ไม่มี สุเมโธก็จะ ไม่ได้ มาที่หนองป่าพง การตักเตือนของหลวงพ่อชาก็ทำให้อาจารย์สุเมโธได้คิดนะ แล้วก็เปลี่ยนทัศนคติ ตอนหลังก็ เรียก อาจารย์สมหมายทุกครั้งเลย ในภายหลังเนี่ย สมหมายคนนี้ก็ติดเหล้ามากจนกระทั่งเป็นโรคสุราเรื้อรังแล้วก็ฟั่นเฟือน ต้องเก็บขยะขายเก็บขยะหากินหรือไม่ก็ขอทาน ไม่มีบ้านนะต้องมาอยู่กระต๊อบนะในวัดเนี่ยมีพระที่รู้จักก็ให้กระต๊อบอยู่นะ ก็น่าสมเพชนะ จากอุตตมเพศเนี่ยคือเป็นพระแล้วก็สุดท้ายก็มาลงเอยที่เป็น ขอทานเป็นขอทานมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะแต่ว่า หมดสภาพนี่สินะ เมาเหล้าจนฟั่นเฟือน ตอนหลังก็โดนรถเมล์ชนตายเพราะว่า ไปหาขยะไปเก็บขยะแล้วก็คง เดิน ไม่ระมัดระวังนะ เดินข้ามถนนก็โดนรถเมล์ชนตาย อาจารย์สุเมโธเนี่ยนะ ก็ระลึกนึกถึงนะ ที่จริงตอนที่ พระสมหมายฟั่นเฟือนเนี่ยนะอาจารย์สุเมโธก็ยังกลับมาเยี่ยมอยู่บ่อยๆมาเยี่ยมทีไรก็เรียกว่าอาจารย์สมหมาย พอเรียกว่าอาจารย์สมหมายเนี่ย แกก็จะเริ่มได้สติขึ้นมา แต่ว่าได้สติไม่นานก็กลับมาฟั่นเฟือนใหม่ พอตายเนี่ยอาจารย์สุเมธหลวงพ่อชาก็ แนะให้อาจารย์สุเมโธเนี่ยอุทิศบุญกุศลให้นะเวลาทำความดีปฏิบัติทำอะไรก็อุทิศบุญกุศลให้ นะเพื่อเป็นการแสดงความ กตัญญูรู้คุณนะ แต่หลังจากสุเมโธนี่ก็ได้พูดถึง นายสมหมายคนนี้นะว่าเนี่ยอาจารย์สมหมายเนี่ย เป็นผู้ที่มีบุญคุณกับอาตมามากนะ พาอาตมานี่มาพบกับหลวงพ่อชา อาตมาก็จึงรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ นะ อาจารย์สมหมายจะ ศึกหาลาเพศจนกลายเป็นขี้เหล้าอย่างไรเป็นเรื่องของท่าน แต่หน้าที่ของอาตมาหน้าที่ของพระสุเมโธคือ กตัญญูรู้คุณท่านตอบแทนบุญคุณของท่าน อันนี้น่าสนใจนะ เป็นพระเนี่ย ก็ยังสำนึกในบุญคุณของ คนที่เป็นขี้เหล้าเมายานะ แล้วก็สติฟั่นเฟือน ที่อาจารย์สุเมโธพูดน่าสนใจมากนะที่บอกว่า ท่านจะเมาเหล้านะขี้เหล้าอย่างไรเป็นเรื่องของท่าน แต่หน้าที่ของอาตมาคือ กตัญญูรู้คุณท่านตอบแทนบุญคุณของท่าน คือ หลวงพ่อสุเมโธท่านแยกแยะได้ชัดเจนนะ ใครเขาจะทำยังไงก็เป็นเรื่องของเขานะ แต่ว่าหน้าที่ของเราคือว่าเมื่อเขามีบุญคุณกับเราเราก็ต้องสำนึกในบุญคุณของเขา แล้วก็ตอบแทนนะ บุญคุณของเขา หลายคนเนี่ยนะ อาจจะ ผิดหวังเสียใจที่พ่อแม่ หรือว่าญาติผู้ใหญ่ ประพฤติตัวไม่ดีนะเช่นติดเหล้าเล่นการพนัน หรือว่าเจ้าชู้มีเมียมากนะ คนที่เป็นลูกก็ หลายคนก็รู้สึก ผิดหวัง แล้วก็เกลียดชัง รู้สึกรังเกียจนะที่พ่อแม่เป็นอย่างนั้น จริงๆเนี่ย เขาเป็นอย่างไรนั่นก็เป็นเรื่องของเขา นะเขาทำอะไรไม่ถูกต้องก็เป็นกรรมของเขาเอง ต้องรับกรรมเอง แต่ในเมื่อเขามีบุญคุณกับเราเนี่ยแม้จะเป็นอดีตก็ตาม เราก็ต้องนะสำนึกในบุญคุณของเขา แล้วก็ทำหน้าที่ของเรา ก็คือตอบแทนบุญคุณของเขา นะ หลายคนนะ แยกแยะไม่เป็นนะ เห็นพ่อแม่หรือว่าครูบาอาจารย์นะ ทำตัวไม่ดีไม่ถูกต้องนะก็ เกลียดชังนะ ลืมหน้าที่ของตัว นะไปสนใจกับเขานะไปเอาเรื่องของเขามาเป็นเรื่องของเรา นะจนกระทั่งลืมหน้าที่นะ หน้าที่ของเราคือ สำนึกในบุญคุณแล้วก็ตอบแทนบุญคุณ อย่าว่าแต่คนที่ไม่เคยมีบุญคุณกับเราเลยนะ แม้แต่คนที่เขาทำไม่ดีกับเราไม่มีน้ำใจกับเราเนี่ย นะ ก็ควรจะถือว่าเป็นเรื่องของเขานะ เขาทำไม่ดีเขาเบียดเบียนเราก็เขาก็รับกรรมเอง แต่หน้าที่ของเราเนี่ยโดยเฉพาะในฐานะที่เป็นมนุษย์ในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ย เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำความดี ไอ้ความดีเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่าจะต้องเลือกทำกับเฉพาะคนที่ดีกับเรานะ คนที่ไม่ดีกับเราหรือคนที่ไม่น่ารักเราก็ทำดี พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่า ให้ทำดีเฉพาะคนที่เขาดีกับเรา หรือให้แผ่เมตตาเฉพาะคนที่เขามีบุญคุณกับเรา นะคนที่ เขาเบียดเบียนเรานะเขาคิดร้ายกับเรา ถ้าเป็นชาวพุทธนะหรือว่าเป็นมนุษย์เนี่ยนะมันก็ต้อง ไม่ลืมหน้าที่ของเรานะก็คือ การทำความดีกับเขา หรือว่าแผ่เมตตาให้เขา เคยเล่ามาแล้วนะ เมื่อตอนก่อนฉัน 2-3 อาทิตย์ก่อน ที่ประเทศอเมริกา นะกรุงนิวยอร์กเนี่ยมันมีแท็กซี่คนหนึ่ง แท็กซี่ในกรุงนิวยอร์กเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นคนที่อพยพมา จาก อินเดียบ้างปากีสถานบ้างบังคลาเทศบ้าง แท็กซี่คนนี้เป็นชาวบังกลาเทศนะ ก็คงคล้ายๆกับ คนไทยนะชาวอีสานเนี่ยไป ทำมาหากินที่ ตะวันออกกลางนะหรือบางทีก็ไปทำมาหากินที่ อเมริกาแล้วก็ส่งเงินกลับมาที่บ้าน แท็กซี่คนนี้ก็เหมือนกันนะที่บ้านยากจนก็เลย มาหากินเป็นแท็กซี่ส่งเงิน ไปให้บ้าน แท็กซี่ในนิวยอร์กเนี่ย รายได้หลักเนี่ยก็คือค่าทิปนะค่าทิปก็คือ เงินเพิ่มเติมนะ อภินันทนาการไอ้ค่าแท็กซี่ไม่ได้ค่อยได้เท่าไหร่หรอกแต่ได้ค่าทิป นะอันนี้มันเป็นธรรมเนียมของฝรั่งนะ ไปไหนเนี่ยนะ ถ้าใช้บริการใครก็จะแถมนะ ค่าทิปนี่คือเงินแถม ก็วันหนึ่งก็มี คน เป็นนักธุรกิจนะ ท่าทางมีฐานะ ถือกระเป๋าเอกสาร แท็กซี่คนนี้ก็คิดว่าโอ้วันนี้โชคดีนะ เดี๋ยวคงได้ค่าทิป เป็นกอบเป็นกำเลย เช่นอาจจะเป็น5เหรียญเนี่ยนะบางคนก็ให้10เหรียญเลยนะคนรวยมากๆเนี่ย แต่พอไปส่งถึงที่แล้วเนี่ยค่าทิปที่ได้จาก นักธุรกิจคนเนี้ย มันแค่30เซนต์นะ30เซนต์ถ้าคิดเป็น เงินบาทเนี่ยอาจจะดูเยอะนะ คือ9บาทแต่ว่าถ้าเทียบค่าครองชีพของที่นั่นมันก็คงประมาณบาทนึงเท่านั้น นะ ได้ค่าทิปบาทเดียวเนี่ยโอ้ผิดหวังนะ แต่ว่า ขับรถไปสักพักปรากฏว่า มองไปที่กระจกหลังก็เห็นกระเป๋าเอกสารเนี่ยเขาลืมเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้ล็อกด้วยนะเปิดดูปรากฏว่ามันเป็นเพชรนะ เพชรเนี่ยเกือบ30เม็ด แต่ละเม็ดนี่ก็คงราคาเป็นแสนหรือเป็นล้านเนี่ย30เม็ดก็มันก็คง30ล้านนะ แท็กซี่คนนี้จะทำยังไงนะ ใจหนึ่งก็ คิดว่าเนี่ยไอ้คนเนี้ยไม่มีน้ำใจกับเราเลย อยากกันนั้นเลยนะบางคนคิดเลย เขาลืมของไปงี้ก็เก็บเลยนะ เก็บเป็นของส่วนตัวเรียกว่ามุบมิบ แต่ว่าแท็กซี่คนนี้เนี่ยแกตัดสินใจเอาไปให้ตำรวจเพื่อประกาศหาเจ้าของ ก็เลยเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ คนก็ชื่นชมสรรเสริญแกเป็นการใหญ่โอ้โหแท็กซี่ ถึงแม้ยากจนแต่มีน้ำใจนะยิ่งมารู้ว่า กระเป๋าเอกสารหรือเพชรเนี่ย30 เม็ดเนี่ยมันมาจากนักธุรกิจซึ่ง ให้ทิปให้ค่าทิปแท็กซี่เพียงแค่30 เซนต์เนี่ย มันยิ่งเป็นภาพขัดแย้งกันใหญ่นะคนหนึ่งรวยมหาศาลนะแต่ว่างก อีกคนหนึ่งจนแต่มีน้ำใจนะ ไม่เก็บ ของที่มีค่าเนี่ยเอาไว้กับตัว ก็มีหนังสือพิมพ์ไปสัมภาษณ์ว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้นะ ในเมื่อไอ้แท็กไอ้ ผู้โดยสารคนนี้ไม่มีน้ำใจกับเขาเลยทำไมเขาถึง ทำดีตอบ แท็กซี่นี่ก็ตอบว่าเนี่ยผมก็พยายามนะทำความดีอยู่เสมอ แล้วก็วันนี้ก็ไม่ต่างจากวันก่อนวันก่อนผมทำดียังไงวันนี้ผมก็ทำดีอย่างนั้นแหละ นะ แกพูดสั้นๆแบบนี้นะ คือ มันเป็น อุทาหรณ์สอนใจนะ ว่าคนเราเนี่ยนะ จะทำดีกับใครเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาทำดีกับเราเขาจะทำไม่ดีกับเราก็เป็นเรื่องของเขา แต่หน้าที่ของเราเนี่ยนะในเมื่อเราอยากจะเป็นคนดีเราก็ทำดี ใครทำไม่ดีกับเราก็เป็นเรื่องของเขาไอ้เรื่องของเราหรือหน้าที่ของเราคือว่าทำความดี นะกับทุกคน นะไม่ว่า จะเป็นใครก็ตามเพราะทำดีแล้วมันก็ได้ผลดีเองถ้ายิ่งเป็นชาวพุทธแล้วเนี่ยนะ เราก็ต้องมีศีล นะศีลเนี่ยนะ มันควรจะลุกขยายความไปถึงว่าการมีน้ำใจด้วย นะคนไม่มีน้ำใจกับเราก็เป็นเรื่องของเขา เขาต้องรับกรรมเขาเองนะแต่ว่าเราต่างหากนะหน้าที่เราคือทำกรรมดี พอเราไม่ทำความดีเราก็ต้องรับกรรมของเรา ถ้าเราไม่อยากรับวิบากที่เป็นอกุศลเราก็ต้องทำความดีนะเป็นหน้าที่ ถ้าเรารักตัวเองเราก็ต้องทำความดีอย่าทำความชั่ว แต่คนจำนวนมากเนี่ยไม่ได้คิดแบบนี้นะก็จะคิดว่าเนี่ยเขาทำไม่ดีกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไม่ดีกับเขาบ้าง เรียกว่าเอาเรื่องของเขาเนี่ยมาปะปนเขาทำไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขา นะส่วนเรื่องของเราคือทำความดีเพราะมันคือหน้าที่เพราะเป็นสิ่งที่เหมาะสมถูกต้อง แยกแยะให้ดีนะ เป็นเพราะคนเราแยกแยะไม่เป็นนี่แหละนะเอาเรื่องของเขามาเป็นเรื่องของเราเนี่ยก็เลย ทำอะไรก็ไม่ถูกต้อง หรือบางทีก็ทำร้ายตัวเอง อย่างเช่นเวลามีคนทำไม่ดีกับเรา นะ ถ้าเราโกรธนะ เราก็ทุกข์เอง เราต้องรู้จักให้อภัย ถึงแม้เขาจะเบียดเบียนเราอย่างไรก็ตาม เพราะถ้าเรา โกรธนะ ความโกรธมันก็จะเผาใจเรา บางคนก็บอกว่าให้อภัยได้ยังไง เขายังไม่สำนึกผิดเลยเขายังไม่มาขอโทษเราเลย เขาจะขอโทษหรือไม่เป็นเรื่องของเขา แต่หน้าที่ของเรานะก็คือการให้อภัย เพราะว่ามันจะทำให้ เรามีความสุข เราให้อภัยเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า อะไรเลยนะแต่เป็นเพราะว่าเรารักตัวเอง เพราะว่าถ้ามีความโกรธเนี่ยมันก็ไม่มีแผล คนเราเนี่ยเมื่อมีแผลเนี่ย เราก็ต้องเยียวยารักษาตัว ไม่ว่าแผลนั้นมันจะมาจากใครก็ตาม เปรียบเทียบง่ายๆนะเหมือนกับว่า เราเดินข้ามถนนแล้วมีรถเฉี่ยวชน แล้วรถคันนั้นเนี่ย ก็ขับหนีไป นะ ไม่มีความสำนึกนะที่จะมาช่วยเราเลยเรียกว่าตีนผี อันนี้เราถูกรถชนเนี่ยเราก็บาดเจ็บ อาจจะกระดูกหัก เมื่อเราอยู่ในสภาพเช่นนี้เนี่ย เราควรทำอย่างไรนะ ถ้ามีรถพยาบาล มารับเรา เราก็ควรจะให้ความร่วมมือนะเพราะว่าหน้าที่ของเราตอนนี้คือเยียวยารักษาตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่า เราปฏิเสธนะ รถพยาบาลมา เราไม่ขึ้นรถ เราบอกว่า ต้องให้ไอ้รถตีนผีคันนั้นเนี่ยมาขอโทษฉันก่อนฉันจึงจะขึ้นรถไปรักษาไปโรงพยาบาล นะพูดแบบนี้นี่ฉลาดหรือเปล่า ใครที่พูดแบบนี้นี่ก็ถือว่าโง่นะถือว่าไม่รักตัวเอง ในเมื่อ เราบาดเจ็บนะ ถ้าเรารักตัวเองเราก็ต้องรีบรักษาก่อน ไม่ว่าความบาดเจ็บนั้นมันจะมาจากใคร และคนนั้นจะให้มาขอโทษเราหรือไม่นั้นเอาไว้ทีหลัง เราต้องรักษาตัวของเราก่อน ถ้ามีหมอมีพยาบาลมีรถมารับเราก็ต้องไป แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีแผลที่ใจนะ กลับทำสิ่งตรงข้ามนะมีแผลที่ใจก็ต้องตามสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือว่ารักษาใจของเราด้วยการให้อภัย หากว่าแผลนั้นเกิดจากความโกรธความเกลียดนะก็ต้องรีบนะใช้ การให้อภัยนี่แหละเพราะการให้อภัยมันเป็นยารักษาใจ แต่หลายคนเนี่ยนะ ก็ทำตัวคล้ายๆกับคนที่ถูกรถเฉี่ยวชนแล้วบอกว่าฉันไม่ไปโรงพยาบาลจนกว่า มันจะมาขอโทษฉัน นะ อันนี้เรียกว่า ไม่ฉลาดนะ เวลาใครทำร้ายเราเขาจะสำนึกผิดหรือไม่เป็นหน้าที่ของเขา หน้าที่ของเขาคือควรจะสำนึกผิด ควรจะมาขอโทษขอขมา แต่ถ้าเขาไม่มาขอโทษขอขมาก็เป็นเรื่องของเขา หน้าที่เราคือ เยียวยาจิตใจ นะ ให้มีความสุข เยียวยายังไงก็ให้อภัยเพราะว่าถ้าไม่ให้อภัย จิตใจมันก็จะถูกไฟเผาร้อนรนนะ คนที่ปล่อยให้ความโกรธเผาลนจิตใจนี่แสดงว่าไม่รักตัวเอง ถ้ารักตัวเองต้องรีบเยียวยา อันนี้เป็นหน้าที่นะเป็นหน้าที่ต่อจิตใจเหมือนกับ เมื่อมีแผลก็ต้องรักษาอันนี้เป็นหน้าที่ต่อกาย หน้าที่ต่อจิตใจก็เหมือนกันนะถ้าใจมันเจ็บปวดก็ต้องรักษา และวิธีรักษาที่ดีที่สุดคือการให้อภัยนะ ต้องแยกให้ดีนะ เขาจะขอโทษหรือไม่เป็นเรื่องของเขา มันที่จริงมันเป็นหน้าที่ที่เขาควรจะให้อภัยแต่ถ้าเขาไม่ทำก็ เป็นเรื่องของเขาหน้าที่ของเราคือ ดูแลตัวเองดูแลจิตใจให้มีความสุข เป็นเพราะเราเนี่ยไม่รู้จัก แยกแยะว่าหน้าที่ใครหน้าที่มันนะ มันก็เลยเป็นทุกข์กันนะ โกรธแค้นพยาบาทอยู่นั่นแหละ เพียงเพราะเหตุผลว่าเขาไม่มาขอโทษเรา ลองดูดีๆนะหลายครั้งเนี่ย เราชอบเอาเรื่องคนอื่นมาเป็นเรื่องของเรา ทั้งที่มันไม่เกี่ยวกับเราเลย นะเวลาเราเจริญสตินะเวลาเรามาวัดเนี่ยมาปฏิบัติธรรมเนี่ย นักปฏิบัติธรรมบางคนนะ ปฏิบัติธรรมอยู่ดีๆนะไปเหลียวเห็นคนข้างๆเขาไม่ปฏิบัติ นะ ก็ไปว่าเขาละ หรือบางทีก็คอมเมนต์อยู่ในใจ นึกตำหนิอยู่ในใจว่าไม่มาปฏิบัติ บางคนมา ฟังคำบรรยายอยู่ในหอไตรเนี่ยตรงเนี้ยก็ยกมือสร้างจังหวะ ส่วนคนข้างๆเนี่ยเขาไม่สร้างจังหวะ ก็นึกตำหนิเขาในใจว่าเขาไม่ปฏิบัติ ที่จริงเขาอาจจะปฏิบัติก็ได้นะ เขาจะมีสติอยู่กับการฟัง นะ แต่สมมุติว่าเขาไม่ปฏิบัตินะ เราก็ควรจะถือว่ามันเป็นเรื่องของเขา <laughs> มันเป็นเรื่องของเขาเขาไม่ปฏิบัติเขาก็ ไม่ได้ประโยชน์จากการมาที่นี่ หน้าที่ของเราคือดูจิตดูใจของตัว นะแต่นักปฏิบัติหลายคนนะคอยไป เป็นทุกข์นะ คอยไปรำคาญ คนอื่นที่เขาไม่ปฏิบัติ นะ ลืมทำหน้าที่ของตัวหน้าที่ของตัวคืออะไรคือดูจิตดูใจ นะคือปฏิบัติ นะ เนี่ยสับสนไปหมดนะ หน้าที่ของตัวไม่ทำนะไปตำหนิว่าเขาไม่ทำหน้าที่ของเขา เขาไม่ทำหน้าที่ของเขาเขาไม่ปฏิบัติก็เป็นเรื่องของเขา นะแต่เราอย่าลืมอย่าละเลยหน้าที่ของเรา นักปฏิบัติเป็นอย่างนี้มากเลยนะ ไปวุ่นวายกับคนอื่น ทั้งที่ คนอื่นนั้นเขาก็ไม่ได้มีอะไรไอ้การที่เขาไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ได้ เดือดร้อนอะไรเราเลยนะ เสร็จแล้วเป็นไงตัวเองก็เลยไม่ได้ปฏิบัตินะ เจอความหลงมันเล่นงานนะเพราะว่าชอบไปมองคนอื่น อันนี้เรียกว่าไม่แยกแยะนะว่าหน้าที่ใครหน้าที่มัน เรื่องของเขาก็เป็นเรื่องของเขานะอย่าเอามาเป็นเรื่องของเรา เวลาใครมีปัญหามาปรึกษาเราเนี่ยนะ ถ้าวางใจไม่เป็นก็ทุกข์นะ เขาเอาเรื่องมาปรึกษาก็ทุกข์เพราะว่า ความหวังดีมั้งหรือว่าความลืมตัวลืมสตินะ เขาเอาปัญหาปรึกษาเราก็ทุกข์นะ เอาความทุกข์ของเขามาเป็นความทุกข์ของเรา แต่คนฉลาดนี่เขาแยกแยะออกนะ เคยมีคนถามอาจารย์กำพลนะอาจารย์กำพลเนี่ยนอนอยู่บนเตียง ก็จะมีคนเนี่ยมาปรึกษาเอาปัญหาชีวิตมา เล่าให้อาจารย์กำพลฟัง คนที่มาปรึกษานี่ก็ อาการก็ครบ32นะ ไม่ได้พิการตรงไหนไม่ได้ป่วยตรงไหนนะแต่ว่ามีความทุกข์มาก ก็ มาชอบมาปรึกษาอาจารย์กำพลอาจารย์กำพลก็ สามารถจะให้คำแนะนำ แล้วก็ หน้าตาก็ยังแจ่มใส ทั้งที่ แต่ละคนก็เอาความทุกข์หนักๆมาเล่าทั้งนั้นแล้วก็วันหนึ่งก็มีหลายคน ก็มีคนสงสัยว่าอาจารย์กำพล นะทำไม ไม่รู้สึกเป็นทุกข์หรือว่าหนักอกหนักใจบ้างเลยเหรอนะเพราะคนที่มาปรึกษาก็เยอะเหลือเกิน ความทุกข์ก็มาก อาจารย์กำพลก็บอกว่า ก็ทำใจนะให้เหมือนกับกระโถนก้นรั่ว ความทุกข์ของเขาก็เป็นเรื่องของเขานะอย่าเอามาเป็นของเรา นะ หน้าที่เราเราก็ฟังแล้วก็ให้คำปรึกษาไป ตั้งใจฟังนะแต่ว่าไม่เอาความทุกข์ของเขามาเป็นความทุกข์ของเรา มันก็เหมือนกระโถนก้นรั่วนะ ทิ้งขยะลงไปยังไงก็ไม่เต็มนะเพราะว่าก้นมันรั่วก็คือรู้จักปล่อยรู้จักวาง อันนี้มันเป็น วิสัยของคนฉลาดนะ คือไม่เอาความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นความทุกข์ของเรา มีการแบ่งแยกชัดเจนนะนี่ความทุกข์ของเขา ก็เป็นเรื่องของเขาไป หน้าที่เราคือรับฟัง แต่ไม่ใช่เอามายึดไม่ใช่ยึดความทุกข์ของเขาว่าเป็นของเรานะ แต่พอแบ่งแยกไม่ชัดเจนสับสนไปหมดเนี่ยก็เอาความทุกข์ของเขามาเป็นความทุกข์ของเรา นะเอาเรื่องของเขามาเป็นเรื่องของเรา นะเขาไม่ปฏิบัติธรรมก็เอามาเป็นปัญหาของเรานะ อันนี้ก็เรียกว่าโง่นะเขาไม่ปฏิบัติธรรมก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา เราก็ปฏิบัติของเราไปนะ เขาทำไม่ดียังไงก็เป็นเรื่องของเขาเรายังทำดีต่อไป นะ เขาจะเบียดเบียนเราอย่างไรนะ มันเป็นเรื่องของเขานะแต่เราก็ยังทำความดีนะมีน้ำใจกับเขาต่อไปเพราะว่า ทำดีย่อมได้ดี นะ เขาจะ เพื่อนเราครูบาอาจารย์ของเรา นะพ่อแม่เราจะเมาเหล้านะเล่นการพนันอย่างไร นะก็เป็นเรื่องของเขา นะถ้าเขาเคยมีบุญคุณของเราหน้าที่ของเราคือ กตัญญูรู้คุณเขาตอบแทนบุญคุณของเขานะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะคือว่าอย่าเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของเรานะเรื่องของใครก็เรื่องของมันนะ เราไม่ลืมหน้าที่ของเรานะที่ควรทำ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่า ถ้ามันเป็นเรื่องของส่วนรวมนี่เราละเลยนะถ้ามันเป็นเรื่องของส่วนรวมนี่เราละเลยไม่ได้เราก็ต้องทำต้องรับผิดชอบ นะ อันนี้ต้องแยกแยะให้ถูกนะ ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นนะเขาจะ ทำตัวไม่ดียังไงเป็นเรื่องของเขา นะ แต่ถ้าเขามีความทุกข์ เราต้องช่วยเขาเพราะนี่คือหน้าที่ของเรา หน้าที่ของมนุษย์หน้าที่ของชาวพุทธหน้าที่ของคนดี และถ้าเป็นเรื่องของส่วนรวมเราก็ต้องช่วยต้องดูแลไม่ใช่ว่า เรื่องของส่วนรวมไม่ใช่เรื่องของฉันไม่เกี่ยวนี่ไม่ใช่นะ บางคนเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องของส่วนรวมนี่ฉันไม่ยุ่งนะ ถ้ามันเป็นเรื่องของฉันเมื่อไหร่ฉันจะยุ่งอันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แยกแยะให้ดีนะ เพราะถ้าแยกแยะไม่ดีแล้วเนี่ย เราก็จะ ละเลยหน้าที่ของเรานะหรือมิฉะนั้นก็เอาความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นความทุกข์ของเรากลายเป็นทุกข์ไป คำเดียวพูดกันเท่านี้นะกราบพระ